สวัสดีค่ะนี่นะคะแป้งก็จะมีข่าวดีมาบอกนะคะ คือเมื่อที่ครบ เจ็ดสิบ subscribe หรือ หนึ่งร้อย subscribe นะคะ ภายในเวลา ห้า วันนี้นะคะ แป้งก็จะเกะจะแจกของรางวัลนั่นเองทั้งหมด ติ๊กตักติ๊กตักยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะแจกทั้งหมดกี่รางวัลนะคะ ก็ไม่ไม่กี่วันนะคะแป้งก็จะให้คำใบ้ไปนะคะ ให้ตอบคำถามเกี่ยวกับ something นะคะเดี๋ยวตัวแป้งเองนะ ถ้าใครรู้ ถ้าใครรู้นะคะ คอมเมนต์ไว้คลิปที่แป้งถามนะ ก็ถามเลยดีกว่า ตัวแป้ง ส่วนสูง เท่าไหร่ และ ชื่อจริงเขียนยังไง ถ้าใครเขียนได้นี่เก่งมากเลยนะ ชื่อจริงเขียนยังไงกับ เขียนชื่อจริงแป้งนะคะ เด็กหญิงภูริตาวิทยานิพัฒน์นะคะ ก็เขียนให้ได้นะ สู้ๆ แล้วก็สูงสูงเท่าไหร่นะคะไปเจอกันเลย ขอให้ชนะกิจกรรมนะ